มีพระสูตรสั้นๆที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ เป็นพระสูตรที่เกี่ยวกับ ความชราความเสื่อมแห่งสังขารทั้งหลาย พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้ว่าภิกษุทั้งหลายเนี่ย บัดนี้เราจักเตือนท่านทั้งหลาย ว่าสังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด การปรินิพพานของตถาคต จักมีในกาลไม่นานเลย ตถาคตจักปรินิพพาน โดยการล่วงไปแห่งสามเดือนจากนี้ นี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัส สัตว์ทั้งปวง ทั้งที่เป็นคนหนุ่ม คนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาล และบัณฑิต ทั้งที่มั่งมี ยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า พระองค์เปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนภาชนะดิน ที่ช่างหม้อปั้นแล้วเนี่ยทั้งเล็กทั้งใหญ่ ทั้งที่สุกนะและยังดิบ หม้อเหล่านั้นล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดนะฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลาย ก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉันนั้น นะ พระองค์ได้ตรัสต่อไปว่า วัยของเรา แก่หง่อมแล้ว นะชีวิตของเรา ริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะของตัวเองเนี่ย เราได้ทำไว้แล้ว นะภิกษุทั้งหลาย เธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีล เป็นอย่างดีมีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดีนะตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิดนะ ในธรรมวินัยนี้ ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสาร ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นะนี่สิ่งที่พระองค์ทรงเตือน ก่อนที่จะเข้าสู่ พระปรินิพพาน นะว่าสังขารทั้งหลายเนี่ยทั้งกายทั้งใจเนี่ย มันเสื่อมลงเป็นธรรมดาและมันก็ไม่ได้หยุดเสื่อมเพราะนั้นประโยชน์ใดที่เรายังไม่ได้ทำ ก็จงทำประโยชน์นั้นให้ถึงพร้อมนะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนแก่ เป็นคนพาลหรือบัณฑิตคนมั่งมีหรือยากจน ล้วนแต่ไม่พ้นความตายไม่พ้นแห่งการแตกทำลายแห่งกายนะเพราะฉะนั้น เวลาที่ยังเหลืออยู่อย่าประมาท ศีลที่ยังไม่มี ก็ให้มีนะ สมาธิยังไม่ตั้งมั่นก็ให้ตั้งมั่นปัญญายังไม่เกิด ก็ให้เกิดนะเพราะฉะนั้น พวกเธอนะหรือพวกเราทั้งหลายที่พระองค์ทรงตักเตือนไว้เนี่ยอย่าประมาท หากไม่ประมาทแล้วเนี่ยจักละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะ ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์นะในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ขอให้กดติดตามด้วยครับ